แกะกล่องแล้วครับรถสกูตเตอร์ หลานชายครับสั่งรถน้องต๋องมา
นะ เอาไอ้หัวขาว งามแล้วก็ใส่
ว้าเป็นลีโอเว้ย
สารสีเงี้ยก็ทำขึ้นมาไม่ใช่
อะไรอยู่ข้างล่าง
ลีโอเว้ยลีโอเว้ย
ไอ้ เงี้ยสวยๆดีๆ
ล้อแม็ก
มาแล้วคืออะไร
ยาง
เอาขาดออกวางไป
ว้า
เนี่ย สวยๆ แต่ภาพมันสวยๆนะ
ชิ้นนี้ก็ 3,000 บาท 3,500 บาทนะครับรวมส่ง
ไปซื้อร้านไหนวะ KT Scooter ขายถูกมาก
โอ้ไม่มียางในเป็นชุดเลทเลยนะ แล้วจะมาทำคลิปประกอบกันนะ ก็มาดู
นี่ งานดีว่ะล้อหนาปึ๊กเลย
อันนี้เป็นพวก ชุดระบบเบรกคันเร่ง
อันนี้เท่าไหร่นี่หมอก
3,500 ครับ
ฮะ
3,500 3,500
หมดเนี่ย เครื่องพ่อมา
ใช่
ฮะ
เอาสักคันไหมล่ะ
จริงนะ 3,500 กูจะไปซื้อมาทำ
เอาไหมล่ะสนใจไหมล่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปตอนประกอบกันนะครับอันนี้จะเปิดกล่อง
30,000 ใช่ไหม
3,500
จริงอ่ะ
เอาสักคันไหม เอาไหมล่ะ มันมีแน่จริงนี่หว่า
หมาเออเดี๋ยวเอาออกก่อนแล้วให้หมา
นี่ไง
อุ้ยสีเขียวสวยว่ะ
63 ซีซีนั่นน่ะ
นี่หมา เหมาะกับตัวหมามากเลย
มันติดได้ไหมน่ะ
ฮะ
ติดได้ไหม
ติดได้ดิก็ต่อสายก็ติดได้เลย
สายไหนอ่ะ
ฮะ
มีสองสายหรือรูไหนก็ได้
หมอพาย
ฝึกเริ่มต้นเนี้ย
อ๋อ
หัดผสมน้ำมันก่อน เกิดไม่ทันยุค 2T
ไม่เอาเดี๋ยวไปซ่อม วิบากเราดีกว่า เออ
เติมน้ำมันนะสตาร์ทครั้งแรก เครื่อง 63 ซีซีครับฝาเขียว คันนี้เห็นบอกว่าจะให้วิ่งเกิน 90 อ่ะสตาร์ทครั้งแรกครับ
ถังน้ำมันเป็นร้อยมา
แล้วสตาร์ทติดไหมครับวันนี้
ว่ามันก็แน่นกันเลย แล้วมันไม่มีที่จับด้วย
เอาแล้วฮะสตาร์ทครั้งแรกติดไหม ดึงไม่ไหวแล้ว เครื่องฟิต
เขาใส่หัวเทียนมาหรือยัง
ใส่แล้ว <laughs> เอาว่าเอาผ้าลองดีกว่ามั้ง เมื่อกี้ไปหาฝาครอบคลัตช์มาใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดแล้วเดี๋ยวคลัตช์ตี เดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่า ปากกัดตีนถีบ นะจะมีปัญญาสตาร์ทติดไหมวันนี้ หลายพืชแล้ว เอ้ยติดแล้วเว้ย <laughs> ดิ้นดีจังเลย นี่กดนี่ไหมกดนี่ไหม เป็นไงเป็นไง โคตรดิ้นน่ะแรงจัดเครื่องใหม่ ลองดึงอีกที เอีย เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเว้ย เว้ยเว้ยเว้ย โอ้ยเสียงแน่นปึ๊กเลย ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ไม่คิดว่าท่อเดิมจะดังขนาดนี้
เดี๋ยวรอประกอบต่อไป <laughs> แน่นเหมือนกันเยอะเลยไหมล่ะ
อันนี้เดิมๆก็ยังดึงเหมือนหัวป้อมถ้าเปลี่ยนฟอยล์เปลี่ยน
เดี๋ยวก็ได้รู้
มันอยู่อย่างนี้มันสตาร์ทยากที่สุดแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ ฟังเสียงเครื่องโอ้โหแน่นแน่นปักเลย
หรือก็ให้เขาทำกันเดี๋ยว
เฮ้ยก็อยากโชว์ฝีมือก็ส่งมาเป็นชิ้นๆเลยดิ เดี๋ยวไว้มาชมกันตอนประกอบอีกทีนะครับ นี่คลิปแกะกล่อง สตาร์ทติดง่าย
ง่ายอะ
<laughs> เดี๋ยวไว้มาชมกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อน